สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะ วันนี้แม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะ ดอกพวงแสดมาแนะนำค่ะ วันนี้นะคะแม่เหมียวใช้ริบบิ้นเบอร์สองค่ะจำนวนสี่เส้นนะคะ ความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละสามสิบเซนติเมตรค่ะ ตัดทั้งสองด้านให้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ พอตัดเสร็จแล้วเราก็มาเรียงปลายริบบิ้นให้เสมอกันค่ะ จากปลายริบบิ้นถึงตรงรอยที่แม่เหมียวพับไว้นะคะเก้าเซนติเมตรครึ่งค่ะ จับตรงรอยพับมาค่ะ เส้นที่หนึ่งเป็นฐาน ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนเสมอค่ะ เส้นต่อมาค่ะ จับตรงรอยพับนะคะ เอามาคล้องนะคะ เส้นที่หนึ่งลงไปค่ะ เส้นต่อมานะคะ จับตรงรอยพับนะคะ เอามาคล้องเส้นที่สองลงไปค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะ จับตรงรอยพับนะคะ สอดมาจากทางซ้ายมือค่ะ สอดผ่านเส้นที่หนึ่งมานะคะ เราก็ดึงเส้นริบบิ้นให้กว้างๆค่ะ กางออกนะคะ รวบปลายหางนะคะ ของเส้นที่สามใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางซ้ายมือค่ะ สอดผ่านนะคะ เส้นที่หนึ่งมาค่ะ เนี่ยค่ะ ปลายริบบิ้นชี้มาทางขวา เราก็พลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางซ้ายค่ะ สอดมาทางขวานะคะ เสร็จแล้วเราพลิกกลับด้านค่ะ แม่เหมียวนะคะ เริ่มจากเส้นนี้นะคะ เส้นที่ชี้มาทางขวามือ จับริบบิ้นนะคะ พับลงมานะคะ ด้านล่างค่ะ จับปลายริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ สอดลงไปที่ฐานนะคะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมา เส้นต่อมาเส้นที่เราจะทำนะคะ จับให้ตั้งไปหรือว่าชี้ไปทางขวานะคะ เส้นนี้นะ จับริบบิ้นนะคะ พับกลับลงมาด้านล่างค่ะ บิดปลายริบบิ้นขึ้นไปด้านบนนะคะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นนี้ค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้นะคะ เส้นที่เราจะทำค่ะ จับตั้งเส้นริบบิ้นไปทางขวามือนะคะ จับปลายริบบิ้นนะคะ พับกลับลงมาด้านล่างค่ะ จับปลายริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ แล้วเราก็ดึงเส้นริบบิ้นออกมานะคะ เส้นต่อมาก็คือเส้นนี้ค่ะ จับเส้นริบบิ้นนะคะ ขึ้นมาพับลงมาด้านล่างค่ะ จับปลายริบบิ้นขึ้นมาด้านบนนะคะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ แม่เหมียวจะเริ่มเส้นที่ชี้ไปทางขวามือนะคะ เราจับปลายริบบิ้นนะคะ พับกลับลงมาด้านล่างค่ะ จับปลายริบบิ้นนะคะ ขึ้นมาด้านบนค่ะ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมานะคะ ด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลวยนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างค่ะ ค่อยๆดึงออกมาค่ะ เนี่ยค่ะ จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เส้นต่อมาก็คือเส้นนี้ค่ะ จับตั้งเส้นริบบิ้นไปทางขวานะคะ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ เสร็จแล้วก็จับปลายริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างค่ะ ค่อยๆดึงออกมานะคะ เส้นต่อมาก็คือเส้นนี้นะคะ เส้นริบบิ้นที่ชี้ไปทางขวาค่ะ จับปลายริบบิ้นนะคะ พับกลับลงมาด้านล่างค่ะ บิดปลายริบบิ้นขึ้นไปด้านบนนะคะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างค่ะ ค่อยๆดึงออกมานะคะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะ จับเส้นริบบิ้นนะคะ ให้ชี้มาทางขวา หลังจากนั้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ นำปลายริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาด้านล่าง สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราพลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนเราสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างเราสอดขึ้นไปด้านบนนะคะ ริบบิ้นจากทางซ้ายมือเราสอดมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วเราตัดปลายริบบิ้นทิ้งนะคะ แล้วเราก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ